สวัสดีครับ ก็อยู่กับ P1 โคราชนะครับ วันนี้มีเจ้าตัว FORTUNER TRD นะครับ มาติดจอ Nova 90 กับเรานะครับ ถามว่าทำไมถึงชื่อ 90 ครับ จอ Nova เนี่ยมันหมุนได้ 90 องศานะครับ
Wow.
ตัวจอก็จะเป็น 13 นิ้วใหญ่ เบลอเทอร์ ผลหลังเห็นได้ชัดแจ๋วเลยนะครับผม พวงมาลัยใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวไปดู YouTube นะครับผม อันนี้อย่างแรกเป็นแนวนอนกันครับ เดี๋ยวให้ดูแนวตั้งนะครับผม ดูความชัดของเขานะครับ ชัดมาก แน่นอนครับ คนหลังเห็นได้ชัด ดูได้สบาย ดูได้สนุกเหมือนเจ้ารถ BYD ของปัจจุบันเลยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะเล่น2จอนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ3ขีด 3ขีดนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกต้อง ไปที่ Google Map ก่อน เพื่อเปิดแอปพลิเคชันอีกแอปหนึ่งนะครับ นี่ ลาก Google Map ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เลื่อนไปทางซ้าย แล้วกดที่ YouTube นะครับ อย่างนี้เราจะเล่นได้2จอนะครับผม ลูกค้าอยากกลับไปเล่นแบบจอเต็มก็เลื่อนไปทางซ้ายนะครับตรงปุ่มกลางจะมีปุ่มขาวๆอยู่ เอาผมไปดูแนวตั้งกันบ้างนะครับ หมุนได้อย่างนี้เลยอัตโนมัติ แค่เรากดปุ่ม นี่ แนวตั้งก็สามารถเล่น2จอได้เหมือนกันนะครับ แค่กดปุ่มนี้ ก็จะกลายเป็นเล่น2จอนะครับ ดู YouTube ไปด้วยนำทางไปด้วย เล่นเต็มจอ ก็อยากกลับเป็นเหมือนเดิมก็กดปุ่มกลางเหมือนเดิมนะครับ เอาผมเดี๋ยวไปดูตรงตัวกล้องจอ Android นะครับ กด เดี๋ยวกลับเป็นแนวนอนก่อน ดูง่ายกว่าเดิม ตัวกล้องก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นรูปกล้องเลย ผมชัดนะครับ ก็เห็นคนเดินอยู่ แล้วผมกดกลับก็ มีปุ่ม เหมือน iPhone เลยครับ กดปุ่ม Home ไปเลย เราก็สามารถกลับบ้านได้ด้วย แอปพลิเคชันมีให้เล่นมากมายนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาลองเล่นได้ Google Play Play Store Google Map Facebook YouTube โหลดได้ที่ Play Store นะครับ เดี๋ยวลองมาดู control พวงมาลัยกันเลยครับ ว่าใช้ได้ปกติไหม นี่นะครับ
ไม่คิดเลยนะเนี่ย
ไม่คิดเลยว่าฝาลังจะมีค่าขนาดนี้
ไม่คิดว่าจะมา tie-in กันแบบนี้สิ
แล้วผมก็ใช้ได้ปกตินะครับ เราไปดู Netflix กันเลย Netflix ก็ดูได้ปกตินะครับผม นี้ทางเราได้เข้ารหัสไว้แล้ว ครับผม ใหญ่จุใจแบบนี้มาลองเล่นได้ที่ P1 สาขาโคราชนะครับ วันนี้ก็ ผม P1 สาขาโคราชขอลาไปก่อน สวัสดีครับ